วันนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงละครเรื่องสโนไวท์กับพระอภัยมณีได้เลยค่ะ ครั้งหนึ่งนานนานจนจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย แล้วใครจะจำได้ ณเมืองเมืองหนึ่งมีแม่มดใจร้ายกับเศษกระจก เฮ้ย กระจกวิเศษ กระจกวิเศษบอก กระจกวิเศษบอกข้าเถิดข้ารักเลยทีนี้ คนที่สวยที่สุดคือข้าต่างหากล่ะ ถ้านั้นข้ากับเจ้าจะได้เห็นดีกัน ข้ารอเล่น เดี๋ยวจะ นี่ไงข้าสวยยัง ยัง
กองเชียร์เยอะ
นี่ไงข้าสวยยัง ยัง
อ๋อ
นี่ไงข้าสวยยัง ยัง ยังไม่พออีกเหรอท่าน ตกลงว่ามีคนที่สวยกว่าข้านั้นหรือ ใช่ ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมโอ้โห
แสดงไปเลย
ใครสวยด้วยสนุก ก็สโนไวท์ล่ะเธอสวยเธองามเธอเลิศเพิ่งได้รับตำแหน่งเทพีบัวลอยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มา ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม ทหาร ขอรับ เจ้าไปจับ เทพีบัวลอยมาเดี๋ยวข้าให้ตายในป่า ใครขอรับ ก็แม่นางสโนไวท์ไง ขอรับ ณสวนหลังบ้านสโนไวท์กำลังมีความสุขอยู่ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ มาแต่ มาแต่ น้ำมันลงมา น้ำมันลงมา มันฆ่าวัว มันฆ่า
เอาไปเริ่ม
เจ้าคือใคร ข้าคือสโนไวท์ไง
อย่าหันตูด
อ่านั่นข้าง อ่า
ข้าได้รับคำสั่งมาให้จับเจ้าไปเรียนท่าน ว้าวเซนสั้น ข้าจะเดินตามไป
เดินดีๆระวังร่วง
จากนั้นผาก็พาสโนไวท์ไปเล่นอยู่ในป่า
เราไม่ได้นะ สโนไวท์ สมัยนู้นมีเซนชั่นแล้วเหรอ เราไม่ได้ขัดเลยนี่ ไปตั้งไม่มีตั้ง
ณในป่าแห่งหนึ่งณในป่าแห่งหนึ่งพระอภัยมานีกำลังนั่งเป่าขลุ่ยอยู่
โอ้ย พาไปตรงนี้ตายด้วย โอ้ย โอ้ยพาไปมานี่ โอ้ยพาไปมานี่ ใช่ใช่เลยนี่นะ
รอเธอที่กาเมลา อยู่นานแล้ว สโนไวท์ยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา ฉันก็จะคอย
ไม่มาแล้วมาทีเดียว
สโนไวท์สโนไวท์ไม่ได้เข้ากองที่เดียว
ข้าชื่อพระอภัยมณีอยู่ที่นี่มานานแล้ว และไม่รู้เมื่อไหร่นางเงือกจะมารับ
โอ้ยตาย
เมื่อสโนไวท์ได้ยินเสียงเพลงก็เดินเข้ามา
พระอภัยมานี่
อะไรวะ
พระอภัยกับสโนไวท์ไม่เจอกันคือวะ แต่เสื้อก็มันแข็งอยู่นะ นี่นะ
ว้าวว้าวว้าวตัวไร ข้าคือสโนไวท์ไงไม่ใช่ตัวไร
ทีนี้
มานี่สิมาฟังขลุ่ยของข้า
มา
ณวันรุ่งขึ้นแม่มดใจร้ายแปลงกายเป็นยาย
สโนไวท์
มามามาแต่งเดี๋ยว
แก่
ไป หันมานี่อย่าเปิด
อ่านข้างข้างอ่านข้าง
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
เอา
บอกหันกู
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
เออ
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่แล้วนั่นคือเสียงใคร
อย่างแควกแควกแควก ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ลูกก้าก้ามาทำอะไรที่นี่ที่นี่ที่ไหน แต่ข้ามีช็อกโกแลตมาให้ ขอบคุณเพคะกำลังหิวช็อกโกแลตอยู่ดี
ฉันนี่แหละหน้าเธอไม่ใช่แม่กูเธอ
เข้าไป
เออ
ไม่เข้าใจ แล้วพระอาภัยมานี่ก็เดินมาเห็นพอดี
เราหน้าโตเส้นให้
เอ๊ะทำไมสโนไวท์ถึงมานอนอยู่ตรงนี้ได้
ขึ้นได้โตพูด
เดี๋ยวข้าจะเป่าขลุ่ยให้เจ้าฟื้นขึ้นมา
เฮ้ยไม่ต้องผายปอด
อ๋อ
เราคุยไม่ได้ต้องผายปอด
โอ้ปุ๊บฟื้นเลย ไม่ต้องเป็นเพลง
ทำไมข้ามานอนอยู่ตรงนี้ ใครพาข้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะเจ้ากินช็อกโกแลตของแม่มดใช่ไหมใช่
เต้เต้กับน้ำกัน
อ่านข้าง เออ
ไอ้โตเออนั่นแหละหัน
อ่าได้ได้
เอาคุยเลย อะไร
สโนไวท์ข้ามีช็อกโกแลตอันใหม่มาด้วย
มันก็หาย เพราะมันทำหมดทุกอย่างเว้นเออต้องเขียน
แค่แต่ว่าแต่ว่าเออตรงความหวังกับโก
ว่ามันพูด
แล้วพระอภัยมานี่กับสโนไวท์
มันเก่ง คือไหวพริบน้อยก็คือมันเก่งหมด
ไหว้กันอย่างมีความสุข
คำตอบในตัวแล้ว
ไปถึงเอาเท้าแช่น้ำอุ่นนะ
พอสามเนี่ยพอสี่
นอนต่างนั้น